สวัสดีครับ มาครับวันนี้มื้อนี้เรามาตกปลาครับหมายเราก็เป็นกุดข้าวครับ แต่ว่ามื้อนี้เรามาตีอยู่ฝั่งทางหน้าครับฝั่งทางหน้าประตูน้ำ นี่ครับนั่นน่ะเหยื่อเรา ทันแล้วครับ นี่ครับนั่นน่ะแต้มแรกเราครับปลาข่อครับ มาครับอ่าเรามาตีต่อครับเหยื่อเราก็ตัวเก่าครับปลาข่อหกโอ มีปลาขยับนำมาแล้วครับอยู่พู้นครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับมันสิกัดบ่ เอาเลยครับ เรียบร้อยครับอยู่ นี่ครับนั่นน่ะแต้มสองข้อมือนี่เป็นปลาโดครับ ปลากันนาอยู่ประมาณใส่ สองโลครึ่งนี่นะครับ ตะขอเฮาหกโอครับ ทะลุเลยครับ มาครับแล้วนะเฮามาสรุปผลงานครับ นี่ครับแต้มแรกเฮา ปลาคอครับ สามสี่ขีดนี่นะครับแต่ว่าแต้มสองเฮานี่ ก็จะน่าจะสองโล ครึ่งได้อยู่ครับสองโลครึ่งสามโล น่าจะประมาณนี้นะครับปลาตัวนี้ สำหรับที่นี้เขาก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่ำแล้วครับมื้อนี้ เวลามีหน่อยแต่ว่าก็ยัง มีแต้มครับไปครับกลับบ้าน